สวัสดีพี่เพื่อนด้วยละกันนะฮะและก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยละกันนะฮะสำหรับ สอง คู่ประจำวันนี้เราก็จัดมาฝากอีกเช่นเคยนะสำหรับผลงานเมื่อวานหรือวันก่อนหรือว่าเมื่อรืนเนี่ยก็ถือว่ามาติดๆแล้ว สอง สามวัน สี่ ห้า หก เจ็ด วันเนี่ยก็แสดงของดีด้วยละกันนะสำหรับด้านช่องและก็ในกลุ่มของเราเนี่ยฮะและก็ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มด้วยกันเนี่ยนะก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด นั่นเองนะผมเจอกันได้ทุกๆวันแน่นอนนะครับผมไม่ว่าเป็นฟุตบอลสดนะครับผมตลาดสดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าทำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะและก็ทีเด็ดของเรานะผมเป็นฟุตบอลดึกนะผมวางไว้ให้เนี่ยใครสนใจก็ลองเปิดใจดูด้วยกันนะผมไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมไปดูสถานการณ์คาราบักกันหน่อยนะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชียววันในเกมที่ผ่านมาเลกแรกก็เป็นด้านของคาราบักนะผมที่ยำไปถึงสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเนี่ยก็ถือว่าต้านไม่ไหวเลยเนี่ยสำหรับทางเชียววันเนี่ยเดี๋ยวเราขยับได้ผลงานกันหน่อยนะผลงานทางด้านของเชียววันนะผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมยังดุดๆร่วงๆอยู่นะผมยังหาจับทางยังไม่ถูกนะผมมีปัญหากับเกมรับมากนะฮะส่วนคาราบักเนี่ยผลงานโอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะผมในบ้านของตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากนะผมห้าหกเกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่แรกวันนี้ไม่ต้องคิดมากละกันให้มองไปทางด้านของคาราบักในบ้านของตัวเองแน่นอนเนี่ยสองประตูวันนี้ยังไงก็ยืนพื้นแน่นอนนะฮะส่วนคู่ที่สองเนี่ยผมเป็นทางด้านของมอลโม่เนี่ยวันนี้จะเจอกับทางของลีการ์นะด้วยกับทั้งคู่ในเกมที่ผ่านมาในเลกแรกที่เคยเจอมาเนี่ยก็โดนทางด้านของมอลโม่ยำไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะผมโอ้โหบอกเลยว่ารับไม่ได้เลยนะฮะสำหรับลีกาเนี่ยผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะผมในลีกของตัวเองแต่ว่านะผมประสบการณ์เนี่ยยังไม่มากพอนะผมมาเจอทางด้านของมอลโม่ด้วยกับมอลโม่เนี่ยผลงานโอ้โหบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงในลีกของตัวเองเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากเนี่ยอันดับที่สามของตารางเนี่ยผมยังมองว่าวันนี้มอลโม่จะเบียดเกินสองประตูแน่นอนนะฮะสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสุดท้ายแล้วใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในการเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด นั่นเองนะผมเจอกันได้ทุกๆวันนะผมในกลุ่มของเราบอกเลยว่ารับประกันความมั่นคงและก็การันตีความมันแน่นอนนะสำหรับฟุตบอลสดและก็ทีเด็ดบอลดึกที่วางมาให้ทุกๆวันนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.